วัสดีค่ะทุกคน วันนี้แล้วก็จะมาออกกำลังกายเพื่อที่จะไปต่อยบอสอันดับที่2ในเกมซากุระกันนะคะ ก็ก่อนอื่นเนี่ยจะต้องออกกำลังกายแต่ว่าที่จะให้ดีที่สุดเนี่ยเราต้องตัดนะคะ เพราะว่ามันอาจจะนานมาก ก็ขอตัวไปออกกำลังกายก่อนนะคะ เอาละค่ะทุกคน ก็ก่อนที่เราจะมาตอนที่เราเนี่ยมาออกกำลังกายเสร็จแล้วเนี่ยมาแวะกินอาหารก็เราเนี่ยจะมาแวะดูว่าพลังหรือว่าเลเวลที่การต่อสู้ของบอสเนี่ยตอนที่เราจะต่อสู้เนี่ยเขาเนี่ยเลเวลเท่าไหร่นะคะ ก็จะพูดตุกกุกกักกักหน่อยนะคะ ก็เพราะว่าหนูเพิ่งตื่นค่ะ ก็ ตื่นเวลานี้ละค่ะ <laughs> ก็ จะมาดูเลยนะคะ ก็ คุยกับเขานะคะ คุยไปเรื่อยๆนะแล้วก็ เร็วเร็วเร็วคือประเด็นคือตอนนี้เราจะดูยังไงคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรา ขอตัวไปหาก่อนนะว่าเขาเลเวลเท่าไหร่อ่ะก็มันดูไม่ได้นะคะ ทุกคนเสียดายเลย ก็เดี๋ยวเราจะไปออกกำลังกายกันต่อนะคะ แวะดูสักหน่อยว่าตรงนี้ มีใครโดนขังบ้าง ก็ความรู้ใหม่นะคะ ความรู้ระหว่างรอก็ อันนี้หนูคิดว่าน่าจะเป็นเลขาของ บอสนะคะ ก็ไปออกกำลังกายกันต่อเลยนะคะ เอาละค่ะทุกคนวันนี้แล้วก็พร้อมแล้วนะคะ ก็ ไปเริ่มกันเลย ก็สำนักงานก็อยู่ใกล้ๆร้านคาเฟ่ตรงนี้นะคะ ก็ขึ้นไปเลยนะคะ ทางลัดก็คือขึ้นตรงนี้ค่ะ แล้วก็ ใช้ jetpack เนี่ย ขึ้นไปเลยนะคะ นี่ค่ะ ลืมไปอย่างหนึ่งนะคะ ก็ต้องไปเอาอาวุธด้วยเสริมนะคะ แต่ว่าหนูไม่อยากเสียเวลากับแก๊งยากุซ่าหนูก็เลยใช้วิธีโกงนะคะ หายไปหมดเลย นะคะ ก็ เคยใช้เวลานานมากค่ะ ก็ เอาดาบมาเลยนะคะ ดาบซามูไร โอเคต่อไป ก็ใช้วิธีวับเหมือนเดิมนะคะ ก็มันอยู่ใกล้กันเนาะก็ใช้วิธีนี้ละค่ะ ขึ้น ว่ะ เหมือน อะไรสักอย่างที่เข้าแล้วก็ออก <laughs> ก็ ขึ้นไปเลยนะคะ คืออันที่จริงเนี่ยเวลาถ่ายเนี่ยก็ไม่ค่อยจะมีอะไรพูดนะคะ แต่ว่าพอแบบ หยุดถ่ายปุ๊บมันก็พูดตลอดเลยนะคะ ก็ฟันไปเลยค่ะ ทีเดียวจบ <laughs> ว่าเขาหายไปไหน เขาอันตรธานหายไปแล้ว คืออะไร โอ้โห เขาหายไปไหนกันหมดแล้วเนี่ย ก็หนูไม่สามารถรู้ได้นะคะ เพราะว่าหนูปิดเสียงเกมอยู่นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเสียงมันเข้าแล้วมันจะไม่ค่อยได้ยินเสียงหนูนะคะ โอ้ หายไปไหนละเนี่ย ทุกคนเขาหายไปแล้วอะ แล้วคืออะไรอะ ก็ <laughs> เป็นหลายคลิปแล้วนะเนี่ย หลายรอบมาก ตอนที่หนูยังไม่ได้ถ่ายก็ ไม่ได้เป็นแบบนี้นะคะ แต่พอถ่ายปุ๊บ ไปเลยนะคะ ก็ขอจบคลิปแค่นี้ละค่ะ เดี๋ยวไปหาประเด็นก่อนนะคะ บ๊ายบาย